พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า คำพยานชีวิตโดยคุณวาเลรี คลาร์ก ควาซูรูนาธาน แอฟริกาใต้ ในหัวข้อเรื่อง ฤดูกาลที่เปลี่ยนไป และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในฮาบากุกบทที่สาม ข้อสิบแปด ถึงกระนั้นข้าพเจ้าจะร่าเริงในพระเจ้า ข้าพเจ้าจะเปรมปรีในพระเจ้าแห่งความรอดของข้าพเจ้า คุณวาลารีคลาร์กเป็นพยานว่า
เช่นเดียวกับฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลง เราก็เผชิญกับฤดูกาลต่างๆในชีวิตเช่นกัน ครอบครัวของดิฉันกำลังอยู่ในฤดูกาลที่ยากลำบาก หลานสาววัยสี่ขวบของดิฉันเพิ่งผ่าตัดกระเพาะปัสสาวะครั้งใหญ่ และพวกเราต่างเหน็ดเหนื่อยจากการเฝ้าดูแลเธอที่โรงพยาบาล แต่เรามั่นใจว่าพระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตา และพระองค์จะพาเราผ่านฤดูกาลนี้ไปได้ วันแห่งความชื่นชมยินดีจะมาถึงอย่างแน่นอน ผู้เผยพระวจนะฮาบากุกเอง ก็เคยเผชิญกับฤดูกาลที่ดูเหมือนว่าทุกสิ่งผิดพลาดไปหมด แต่ท่านก็ตั้งใจที่จะชื่นชมยินดีในพระเจ้า และยืนหยัดด้วยความเชื่อ ในบทที่สามนี้ ฮาบากุกประกาศความมั่นใจของเขาที่มีในพระเจ้า บางทีคุณเองก็อาจกำลังผ่านฤดูกาลที่น่าหวั่นใจในเวลานี้อยู่เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บป่วย ปัญหาการเงิน ความสัมพันธ์ที่แตกร้าว หรือความโศกเศร้า แต่สิ่งเหล่านี้จะผ่านไปในทุกสถานการณ์ เราสามารถขอบพระคุณพระเจ้าได้เสมอ สำหรับพระเมตตาและพระคุณของพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะชื่นชมยินดีในการทรงสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้าในวันนี้และตลอดไป และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อเด็กที่ได้รับการผ่าตัด ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณสำหรับการทรงสถิตของพระองค์ ในทุกฤดูกาลแห่งชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปของข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่งหนึ่งสอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ